ก็ขอเจริญพรคุณย่าคุณโยบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เราจะทำความเข้าใจกับคำที่ว่า เฉพาะ เจาะจงนะแล้วก็กับคำที่ว่าไม่มีขอบเขตที่ว่ามันกว้างออกไปนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นยังมีคนอีกมากมายที่ว่าเข้าใจ กับคำพูดนะเพียงคำพูดที่ว่า คือไม่แยกไม่แยกออกไปแล้วก็ไม่พิจารณาในคำพูดอของคำที่ว่าจำเพาะเจาะจงหรือว่าไม่จำเพาะเจาะจงนะ อันนี้จะพูดถึงคำว่าเพื่อนนะคำว่าเพื่อนไม่มีขอบเขตไม่มีชนชั้นวรรณะไม่จำกัด เพศหรือว่าวัยนะหรือว่าเผ่าพันธุ์ก็ไม่จำกัดนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนะอันนี้ก็คือคำว่าเพื่อนนะ ไม่จำกัด อายุก็ไม่จำกัดนะเป็นได้หมดเลยเป็นเพื่อนกันนี่เป็นได้หมด แม้แต่ที่ว่าไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ก็คือว่า อ่าเป็นสัตว์นะสัตว์เดรัจฉานก็ตามนะ มีหมาเป็นเพื่อนนะเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนเลี้ยงนกไว้เป็นเพื่อนเลี้ยงควายเป็นเพื่อนเลี้ยงวัวเป็นเพื่อนอ่า อะไรก็ตามนะที่ว่าเป็นเพื่อนแล้วก็ อ่า อยู่แบบว่าเพื่อนนะเป็นเพื่อนอันนี้เป็นได้นะ งัวควายนะมันอยู่ด้วยกันกินหญ้าด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะนก กับหมานะกากับไก่อะไรก็แล้วแต่นะเห็นไหมที่ว่ามันไปหยอกล้อกันอ่าอันนี้คือว่าไม่จำกัดขอบเขตมันไม่ทำร้ายกันมันเป็นเพื่อนกันอันนี้คือคำว่าเพื่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กับคนที่ว่าสูงวัยนะสมมุติว่าวันวันนี้อ้าวหนูอยู่กับใครหนูอ่าอยู่กับตาอยู่กับยายอ๋อมีตากับยายนะอยู่เป็นเพื่อนนะ นี่คำว่าเพื่อนนะอ่าอยู่กับพ่อกับแม่เออพ่อแม่อยู่เป็นเพื่อนลุงป้าน้าอาเป็นเพื่อนใครเป็นเป็นเพื่อนได้หมดนะแล้วก็ไม่จำกัดเพศนะ จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นอะไรก็ตามนะไม่จำกัด เราเป็นเพื่อนกันได้หมดเลย นะแล้วก็ไม่จำกัดชาตินะชนชั้นวรรณะศาสนาอะไรก็ไม่เกี่ยวคนเราเป็นเพื่อนกันอันนี้คือคำว่าเพื่อนนะ <coughs> เป็นหวัด นี่คำว่าเพื่อนเป็นแบบนี้นะแต่คำว่าแฟนนะเข้าใจ เอาไว้ด้วยว่าคำว่าแฟน สามีภรรยาผัวเมีย อันนี้คือคำ จำเพาะเจาะจงนะเออเป็นไม่ได้ นะเป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้นอันนี้ให้เข้าใจแบบนี้นะให้เข้าใจแบบนี้ เป็นเฉพาะบุคคลคือว่ามันเป็นอ่า หน้าที่ ของความเป็นเป็นของมันในตัวนั้นน่ะนะไม่มีใครไปทำอะไรแทนได้อันนี้เขาเรียกว่าอ่า จำเพาะเจาะจงสำหรับบุคคลนะ ไม่ใช่ว่าเออจะไปเป็นผัวคนนั้นอาจจะไปเป็นเมียคนนี้จะไปเป็นแฟนคนนู้นจะไปเป็นแฟนคนนั้นนี่เป็นไม่ได้นะมันเป็นไม่ได้แต่เป็นเพื่อนเนี่ยเป็นได้เป็นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นวรรณะไหนนะ อย่าไปถือตัวนะเพราะว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เป็นเทวดานะ เป็นมนุษย์นะเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้เราเป็นได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นอ่าอย่าไปเข้าใจอะไรผิดนะบางคนนะเข้าใจอะไรที่ผิดบอกว่าเพื่อน บางทีก็ <coughs> ด่าเลยนะว่ามาเพื่อนพ่อมึงสิ เพื่อนแม่มึงสิ เนี่ยไม่รู้เอาเอาเอาอะไรอ่าตัดสินนะ อ่ากับคำว่าเพื่อนอย่าทำให้คำว่าเพื่อนมันสูญหายนะคำว่ามิตรก็ดีเพื่อนก็ดีนะมิตรก็เหมือนกันมิตรก็ไม่ต่างจากคำว่าเพื่อนนะไม่ต่างจากคำว่าเพื่อนเป็นเหมือนกันหมดเลยไม่จำกัดชนชั้นวรรณะเพศหรือว่าวัยนะจะแก่จะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนนะจะเป็นตัวอะไรนะหน้าตาเป็นแบบไหนไม่ทำร้ายกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนกันนะมันเป็นมันมันลงตัวของมันไปเองมันเป็นแบบนั้นอันนี้คือความเป็นเพื่อนนะลูกๆหลานๆทั้งหลายนี่ความเป็นเพื่อนมันเป็นแบบนี้เป็นมิตรนะเป็นอะไรแบบนี้อย่าเอาไอ้สิ่งที่ว่าเป็นเฉพาะบุคคลน่ะนะอย่าเอามามามาปะปนกันอย่ามาปะปนกับคำคำว่าเพื่อนนะ ผัวเมียสามีภรรยาแฟนอะไรแบบนี้อันนี้คือว่ามันลงตัวของมันผัวก็คือผัวเมียก็คือเมีย นะแฟนก็คือแฟนนะอ่านี่ มันลงตัวของมันนะแล้วก็เข้าแล้วคนก็เข้าใจดีว่ามันคืออะไรตรงนั้นนะมันคืออะไรแต่คำว่าเพื่อนนี้นะคืออะไรนะนี่คนยังไม่เข้าใจกับคำว่าเพื่อนอีกหรือนะคำว่าเพื่อนเนี่ยก็คือว่ามันไม่มีขอบเขตเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้เราสามารถรู้จักกันได้เราสามารถทักทายกันได้เราสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในทุกเรื่องนะในทุกเรื่อง ที่ว่า เราได้พบได้เจอนะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนช่วยเพื่อนนะเพื่อนให้เพื่อนอ่าเพื่อนให้เพื่อนนี้คือว่า อ่า ไม่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน เป็นการให้ด้วยด้วยจิตด้วยใจนะที่ว่าเต็มใจให้แล้วก็กำลังใจนะที่ให้หรือว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะอันนี้เราให้กันได้เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่ร่วมบนโลกมนุษย์นะใบนี้นะ อยู่ด้วยกันนะเข้าใจกันถ้าไม่เข้าใจคำว่าเพื่อนแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่นะเป็นอะไรที่แย่มากนะไม่รู้จักคำว่ามิตรไม่รู้จักคำว่าเพื่อนนะ จะไปไปขีดเส้นอ่า ตัดเอาไว้นะขวางเอาไว้นะกับคำคำนี้ไม่ได้นะ เออแต่ว่าไอ้คำคำที่ว่าเฉพาะเจาะจงไอ้คำนี้กลับไปละเมิดกันนะเออไปละเมิดกันก็มีนะผัวเขาเมียใครนะ อ่าแล้วก็แฟนใครก็ไม่รู้นะสามีภรรยาใครก็ไม่รู้อันนี้อันนี้นะมันอันนี้เขาเรียกว่าผิดนะแล้วก็มันผิด แบบว่าผิดทำนองคองธรรมนะ ผิดศีลผิดธรรมผิดทำนองคองธรรมอะไรไปด้วย นะสิ่งที่ว่าเล็กๆสิ่งที่ว่ามันไม่ใหญ่ แต่เข้าใจมันผิดนะเข้าใจมันผิดคือใช้ไม่ถูกนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลายแล้วคนไทยเรานี้ <coughs> คนไทยเรานี้จำไว้อย่างหนึ่ง คนไทยเรานี้ เป็นคนที่ว่าพูดไพเราะเสนาะหูนะ แล้วมันมีคำที่ว่ามันออกไปจากคำพูดของเรานี้มันมีหลายอย่างนะอย่างเช่นที่ว่าอ่าคำต่อท้ายนะมีจ๋ามีจ้ามีขามีข้ามีครับมีผม มีฉันมีเธอมีอะไรมันเพราะแต่คนใช้ไม่เป็นนะคนเอามาใช้ไม่เป็นแล้วก็ไปใช้ไอ้ที่ว่ามันไม่เป็นไปใช้หยาบคายแล้วปากหักนะคางหักฟันหักกันไปนะอันนี้ เอ๊ะทำไมทำไมถึงแปลกนะแปลกนักหนาอ่าทำไมถึงไม่พิจารณาในสิ่งเหล่านี้ว่ามันดีหรือไม่ดีบางคนน่ะมีความรู้นะเอ่อความรู้มีความรู้ความสามารถคือเรียนหนังสือก็เรียนสูงนะแต่ว่ากลับใช้คำที่ว่าผิดๆบางครั้งก็พูดจาหยาบคายไอ้คำพูดที่ว่ามันหยาบคายน่ะ อ่าใครได้ยินแล้วก็มันไม่เข้ามันไม่เสนาะไพเราะหูนะมันไม่เข้าหูอ่าไม่เข้าหูอย่างคำที่ว่าด่ายกเว้นคำว่าเพื่อนด่านะเอออันนี้ต้องยกเว้นนะเออเนี่ยคำว่าเป็นเพื่อนมันลึกซึ้งไหมอ่าอย่างเพื่อนไปด่า แม่มึงพ่อมึงอะไรเนี่ยไม่โกรธนะอันนี้ความเป็นเพื่อนดูดูความลึกซึ้งของมันสินะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายดูความลึกซึ้งของคำว่าเพื่อนสินะมันเป็นแบบนี้นะคำว่าเพื่อนนะมันลึกซึ้งมากนะแล้วก็ใช้ให้ถูกด้วยนะอืม ไม่ใช่ว่าเป็นคำที่ว่าจำเพาะเจาะจงนะไอ้คำว่าผัวว่าเมียสามีภรรยาแฟนอะไรพวกนี้จำเพาะเจาะจงเป็นบุคคลเป็นความชอบใจพอใจของบุคคลสองคนที่ว่าเขารักกันเขาชอบกันนะอันนี้แล้วก็ไอ้คนที่ว่าไปทำให้ แฟนให้ผัวให้เมียนะเขาทะเลาะกันไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็คือว่าไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกที่ถูกทางก็เรียกว่าไม่เป็นแล้วนะอ่าอันนี้ไม่เป็นแล้วเพราะฉะนั้นใครใช้คำว่าเพื่อนนี้ผิดนะอ่าไปใช้เสียใหม่นะเออภาษาไทยอ่าพูดแล้วก็พูดถึงภาษาไทยนะอ่าพูดเพราะนะไพเราะเสนาะหูนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไทยน่ะเป็นคนที่ว่าอ่ายิ้มยิ้มเก่งนะเขายังเรียกว่าสยามเมืองยิ้มนะคนไทยเจอหน้าก็ยิ้มนะนะเมื่อก่อนเป็นแบบไหนก็ให้มันเป็นแบบนั้นนี่คือความดีงามพูดจาก็มี คุณพ่อคะคุณพ่อขาคุณพ่อจ้าคุณพ่อจ๋าคุณปู่คุณย่านะใช้จ๊ะใช้จ๋าใช้อะไรก็ได้แทนตัวเองนะตัวเองก็ได้เธอฉันก็ได้นะของผมของคุณของฉันของเธอมีครับมีผมแล้วก็มีจ๋ามีจ้ามีโอ้ยสารพัด ภาษาอื่นมีแบบนี้หรือไม่ไม่มีนะ ยกเอาอ่าของต่างชาติมานะก็มีคุยกับใครก็แล้วแต่นะ I U I U I U อยู่งั้นน่ะนะเนี่ยแค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นเราใช้ภาษาของเรานะใช้ให้เป็นนะใช้ให้ถูกลูกๆหลานๆทั้งหลายไอ้ที่ว่าบางคนนั้นก็คือว่าไปเข้าใจผิดนะเข้าใจผิดเพื่อนอะไรนี่เพื่อนพ่อมึงเพื่อนแม่มึงอะไรเงี้ยคือว่าหนึ่งวัยบ้างแล้วก็วรรณะ ไปไปตรงไอ้วรรณะที่ว่าไม่เท่าเทียมกันบ้างศีลไม่เสมอกันบ้างอะไรนี่ก็ว่ากันมาแล้วนะคำว่าเพื่อนไม่มีขีดจำกัดลูกๆหลานๆทั้งหลายเป็นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนเป็นงัวเป็นควายนะเอาช้างไปเลี้ยงกับวัวนะมันมันอยู่กันมารักกันอะไรแบบนี้มีไหมอันนั้นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นเพื่อนกันนะมันเป็นเพื่อนกันมันไม่ทำร้ายกันนะอันนี้คือคำว่าเพื่อนนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายอยู่ด้วยกันได้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ ความสามัคคีความรักนะเกิดขึ้นทั้งทั้งที่ว่ามันต่างเผ่าต่างพันธุ์นะเออนี่มันเป็นเพื่อนกันได้เราเป็นเพื่อนกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหมได้นะเอาหมามาเลี้ยงนะอยู่กับหมาหมาเป็นเพื่อนนะอยู่กับแมวแมวเป็นเพื่อนนะอ่ะอันนี้ก็คือว่า สิ่งที่ว่าเราได้จากเพื่อนก็ตาม สถานะนั่นแหละนะเออตามวรรณะของมันนะมันเป็นแมวมันเป็นแมวมัน สิ่งที่ได้แล้วจากมันไม่มีส่วนมากเราก็ให้มันให้ด้วยความเกื้อกูลนะให้อาหารไม่กินนะไม่ว่าหมาไม่ว่าไม่ว่าแมวนะแต่บางทีเดี๋ยวมันก็ไปคาบ <coughs> อาหารมาให้นะถ้าไปอยู่ตามชนบทนะเป็นคนบ้านนอกเป็นนายพรานนี้คาบนู้นมาให้คาบนี้มาให้นั่นแหละคือการตอบแทนนะของมันที่ว่ามันเป็นเพื่อนเรานะ อย่างนี้นะลูกหลานทั้งหลายเพราะฉะนั้น ไปเข้าใจกับคำว่าเพื่อนนะใครที่ว่าไม่เข้าใจกับคำว่าเพื่อนหรือว่ามิตรนะต้องทำความเข้าใจเสียใหม่นะ ทำความเข้าใจเสียใหม่เพราะว่ามันไม่มีขอบเขตนะไม่ไม่เรียกชนชั้นวรรณะไม่เรียกเพศเรียกวัยนะอายุเท่าไหร่แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นะอันนี้ฝากไว้ให้พิจารณาสำหรับคนที่ว่า เป็นเพื่อนกันไม่ได้นะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ด่ากันเป็นเพื่อนอายุมากกว่าบ้าง วรรณะไม่เท่าเทียมกันบ้างอะไรบ้างแบบนี้ตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งไปนะความรักความสามัคคีจะเกิดขึ้นนะลูกๆหลานๆทั้งหลายอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพร